คลังชี้ชัดเตรียมหารือมาตรการช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมอีกคือเยียวยาเพิ่มเติมรอบที่สองสำหรับคนที่ได้รับเงินไปแล้ว สิบหก ล้านคน หรือแจกทั้งหมด สิบหก ล้านคนทั่วประเทศ กระทรวงการคลังเตรียมเยียวยากลุ่มที่ได้รับเงินไปแล้ว สิบหก ล้านคน ซึ่งเป็นมาตรการปิดท้ายของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินต่อเนื่องอีกหนึ่งเดือน รับเงิน ห้าพัน บาทสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันไปแล้วถึง สิบหก ล้านคน โดย สิบหก ล้านคนนี้รวมผู้ที่เรียกร้องสิทธิ์อีกที่เงินกำลังจะเข้าในอีกไม่ช้านี้แล้ว โดยมาตรการนี้จะจ่ายต่อเมื่อคลายล็อกระยะที่หกแล้ว ซึ่งตอนนี้ได้คลายล็อกไปแล้วถึง ห้า ระดับครับโดยการจ่ายเงินนั้นจะจ่ายให้กับคนที่ได้รับไปแล้วอีกหนึ่งเดือนก็คือ ห้าพัน บาท โดยกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่าจะช่วยเหลือทุกกลุ่มแน่นอนไม่ต้องเป็นกังวลสำหรับกลุ่มคนเปราะบางหรือกลุ่มบัตรคนจน ส่วนกลุ่มที่ยังไม่ได้อะไรเลยนั้นคลังก็เตรียมมาตรการรองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะแจกครบทุกกลุ่มและทุกคนในช่วงเวลาที่คลายล็อกระยะที่หก ระยะที่หกนี่ก็คือการเปิดให้ชมกีฬาได้ ก็คือแทบจะเปิดทุกอย่างแล้ว แต่ต้องมีเงินหมุนเวียนภายในประเทศเพิ่มเติมโดยกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมความพร้อมและงบประมาณไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วย โดยตอนนี้คลังต้องทำงานหนักเพราะใช้เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนตรวจสอบเองไม่ได้ใช้ เอ ไอ ตรวจสอบสำหรับกลุ่มเรียกร้องสิทธิ์ครับ และยืนยันจะจ่ายเงินให้เร็วที่สุด ด้านนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคเปิดเผยความคืบหน้า ความหวังของใครหลายคนเรื่องแจกเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนหรือเปิดลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันรอบที่สองนั้น ระบุว่ามาตรการดังกล่าวอยู่ในกรอบความเห็นมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติไว้ สิบหก ล้านคน โดยแบ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน และอีก สามแสน คนเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ จากการคัดกรองเรียบร้อยแล้ว มีผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน สามแสน คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือใดๆจากรัฐบาล และตอนนี้ก็โอนให้แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าปิดไปแล้วสำหรับกลุ่มนี้ โดยขณะนี้สสคอยู่ระหว่างพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจนก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้พิจารณาภายในหนึ่งเดือนต่อจากนี้ เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ส่วนเรื่องการขยายระยะเวลาหรือเพิ่มรอบการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนั้น เบื้องต้นต้องรอคลายล็อกระยะที่หก และต้องประเมินสถานการณ์ก่อน ต้องดูสถานการณ์หลังปลดล็อกระยะที่หก หากภาพรวมสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น อาจจะพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันอีกครั้งและแจกเพิ่มหนึ่งเดือนรับ ห้าพัน บาททันที